โอเค
สวัสดีครับ ชื่อนายพัศกรสมานกลาง ชั้นม.6/1 เลขที่ 12 วันนี้จะมาร้องเพลงลำดับเลขคณิตและลำดับเลขาคณิตครับ ลำดับเลขคณิตมันต้องคิดตัวหลังลบตัวหน้า ดีลำดับเลขาคณิตก็ต้องคิดตัวหลังหารตัวหน้า ลำดับเลขาคณิตก็ต้องคิด อาจารย์เอาใหม่ อาจารย์ขอโทษ
โอเค
อาจารย์กดใหม่อาจารย์กดใหม่อาจารย์กดใหม่อาจารย์ไม่เอา
โอเคโอเคโอเค โอเค
แกไม่ด่าแกวาย
ลุยเลย พร้อม
อาจารย์เริ่มใหม่เลยนะ
ครับ
สวัสดีใหม่ไหมใช่ไหม
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราก็ได้ สวัสดีครับ ชื่อนายพัศกรสมานกลาง ชั้นม.6/1 เลขที่ 12 วันนี้จะมาร้องเพลงลำดับเลขคณิตและลำดับเลขาคณิต ครับ ลำดับเลขคณิตมันต้องคิดตัวหลังลบตัวหน้า ดีลำดับเลขาคณิตก็ต้องคิดตัวหลังหารตัวหน้า ลำดับเลขาคณิตมันต้องคิดตัวหลังลบตัวหน้า ดีลำดับเลขาคณิตก็ต้องคิดตัวหลังหารตัวหน้า ขอบคุณครับ
โรงเรียนไหนครับ
โรงเรียน โนนสูงศรีธานีครับ
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนครราชสีมาครับ
เก่งมาก